ขอสวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้เฮาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าชลเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกช่อง 11 นี่เป็นช่อง 11 เก่าครับ นี่ก็คือสี่แยกช่อง 11 นะ นั่นคือวัดศรีนวลครับ We are going to have a boat noodle here. We call 11 channel intersection, and that is ศรีนวล Temple at Khon Kaen Thailand. Check this out. นี่เขาเรียกตลาดอะไรนะ เปิดใหม่นะ ตลาดนี้เปิดใหม่ นี่มีอะไรก๋วยเตี๋ยว ที่นี้เขาเรียกตลาดอะไรนะพี่ที่นี่ เปิดใหม่ฮะเขาเรียกตลาดอะไร อ๋ออาหารตามสั่งก็มีครับ นี่ร้านอีสานโอ้มีหลายร้าน แม่นี่เขาเรียกตลาดอีหยังนี่ เปิดไหม
ศูนย์รวมอาหารพระเครื่องริมบึง
อ๋อศูนย์รวมอาหารพระเครื่อง ตลาดพระเครื่องเลยเนาะ
ศูนย์รวมอาหารตลาดพระเครื่องริมบึงต้องริมบึงด้วยนะคะเพราะมันมีตลาดพระ
เออ อันนี้แม่ อันนี้ร้านขายอะไรนี่แม่
หอยทอดผัดไทยค่ะ
เดี๋ยวลองเดินชม
ต้องเน้นด้วยนะว่าตลาดพระเครื่องริมบึงเพราะว่ามันมีตลาดพระเครื่องคลองแปดด้วยคุณต้องเน้นว่าริมบึง
เครื่อง เออ อ๋อ มันไม่งั้นมันจะสลับเนาะ มันจะผิดที่เนาะเออ
จ้า จ้า
ศูนย์รวมอาหารตลาดพระเครื่อง
ต้องเน้น ริมบึง
ริมบึง โอเค เดี๋ยวลองเดินดู
ค่ะ ริมบึงแก่นนครด้วยนะเพราะมันมีหลายบึง
เออแก่นนคร เออ นี่บึงแก่นนครอยู่นี่ โอ้กินอะไรดี ใช่ไหม มีอะไรบ้างอะพี่
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกแล้วก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่เส้นมาม่าเส้นหมูสีขาว
เอาเส้นเล็กแล้วกันเส้นเล็ก
เอาพิเศษธรรมดาคะ
เอาเล็กธรรมดาก่อนแล้วกัน ธรรมดาเท่าไหร่
20ค่ะ
ธรรมดา ว่ามันจะมีปัญหาพวกลิขสิทธิ์เพลง
อืม
เราติดตามมันอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
งั้นปิดไปเลยแล้วกัน
ผมกินไม่นานหรอก 15 นาที
อันนี้คือมาถ่ายขอนแก่นเหรอคะหรือว่าไปทุกที่
ก็ผมก็กินไปเรื่อยแหละของผมอ่ะ
อืม
อันนี้ของผมปะเนี่ย ใช่
ที่ขับไปด้วยประเทศลาว
ไปเที่ยวลาวไป ทั่ว ตามคนไม่มีอะไรทำ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายนี้แป๊บ อันนี้เปิดได้กี่เดือนแล้วพี่
ได้2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
ครับ
ขายดีไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
เดี๋ยวหลังจากวันนี้ต้องรับให้ทันนะ
เอ้ย
ทีนี้อันนี้ไม่ใส่อันนี้นี่ เยี่ยมเลย
ถ้าอยากได้กรอบง่ายน่ะ เวียขยายออกมาเลยเราก็ค่อยไปใส่กรอบที่ร้านกรอบพลาสติกอะไร เอากรอบขนาดไหนก็ได้ เราก็ให้ขยาย
โอเคมากินกัน มาให้ดูหน้าตานิดนึง นี่หน้าตาก๋วยเตี๋ยวนี่ครับเป็น pork noodle นะมันจะเป็นเส้นขาวๆอย่างนี้มีตับมี liver มี crispy pork โอเค ลองชิมดูน้ำเป็นไงครับ อร่อยออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับร้อน เดี๋ยวเราจะปรุงกัน First we gonna add chili ใส่พริกไปหน่อย นี่ใส่พริกไปนิดนึง ใส่พริกไปนิดนึง ใส่น้ำตาลไปหน่อย ไอ้น้ำส้มมาตรงใส่มันเปรี้ยวอยู่แล้ว โอเคครับใส่ผักครับ เพื่อความหอม เบซิล แล้วก็ใส่นี่ครับที่เด็ดเราแคบหมูครับ The tip is this one เป็นหนังหมู นี่ ดีโอ้ย ใส่ลงไปครับ ไม่เป็นอะไรมาก มาแล้ว โอ้โห น่าอร่อยมากเลย เห็นเหมือนกันหรือเปล่า ให้ดูนิดนึง นี่ครับ โคตรอร่อย ยอด อร่อยครับ เติมพริกนิดนึง You have to put some chili and that's it. โคตรแซ่บ มันอร่อยที่เนี่ย ที่กากหมูเนี่ย ที่แคบหมูเนี่ย I really love crispy pork. อร่อยจริง รสชาติมันออกเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวนำ For the taste is sour. Sour. If you like sour, this is fit for you. ขอกากหมูให้ถุงหนึ่ง แคบหมูถุงหนึ่ง ขอบคุณค่ะ สุดยอด นี่ครับ สุดยอด อร่อยครับ So far so good. มาได้ไหมสี่แยกช่อง 11สุดยอดเลย มันออกเปรี้ยวๆ อย่างที่ผมบอกตอนแรก Very good noodle, great food, good taste. A bit sour with a morning glory bean sprout. You should eat with the crispy pork skin. อร่อย สุดยอดครับ กินอะไรอีกดี มีแต่ก๋วยเตี๋ยว ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม อร่อยมาก พี่มีเมนูอื่นไหมนอกจากก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามีแต่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว แล้วก็มีเส้นแค่อะไรนะ เล็ก
ขาว ใหญ่เส้น มาม่า
ดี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 เยี่ยมอร่อย ชอบแคบหมูอ่ะเอามาจากไหนอร่อยมากเลย เอามาจากโคราชเหรออร่อยมากแคบหมูโคราช อร่อยมากครับ For the crispy pork they import from โคราช นครราชสีมา นี่ครับ That is สำนักงานประชาสัมพันธ์ช่อง 11 This is นิกรสำราญ Road and this is สีนวล Road. The shop is opposite in the corner. Thanks for watching. Very good noodle. Subscribe for more video.